มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ใจฉันเช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม จากคนคนนั้นที่ทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ให้ใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างลองเชื่อที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมได้มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ แต่เป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีไหล่ให้เธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างลองเชื่อที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ พร้อมกันดังๆได้ไหมฮะ มา อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างลองเชื่อที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ ต้องพูดออกมาเธอบอกรักฉันให้เธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ขอบคุณครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับผมหนุ่ม The Voice นะครับ บางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา บางคนอาจจะลืมไปแล้วเพราะมันนานแล้วนะครับ มัน10 กว่าปีแล้วนะครับ นะ ปีอะไรใช่ไหมไม่อยากพูดเลยครับเดี๋ยวเขาจะรู้อายุกันนะครับ10 ปีที่แล้วก็ประมาณ 2014 นะครับ 2014 โอ้ กี่ปีแล้วเนี่ย11 ปีแล้วนะครับ นานมากแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในงานนะครับผม มหกรรมจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม วันนี้ก็มี ของกินของใช้ ให้เลือกซื้อกันกลับบ้านไปนะฮะของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ไปอีกประมาณ หลายนาทีอยู่นะครับ หลายนาทีกันอยู่ อยากให้ทุกคนเข้ามาถ้าว่างๆนะด้านหน้ามีที่นั่งเยอะแยะเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นที่ให้กินข้าวกันนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเหงาเกินไปนะฮะ นะแม่นะโอเคนะ โอเค อันนี้แม่ อ๋ออันนี้แม่เป็นแฟนคลับอันนี้ slot machine นะ อ๋อหัวใจโอเค นะฮะเอาเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับผม ยาวๆนะครับยาวๆ